สวัสดีครับเลขดับหวยเด็ดแนวทางการหาเลขดับคัดเลขเด่น โดยใช้สถิติทางคณิตศาสตร์ในการหาเลขสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมจะนำเสนอสองตัวล่างนะครับผมสองตัวล่างนี้จะเอามาจากนะครับสูตรดับนะครับสิบสูตรด้วยกันนะครับแต่ละหลักนะครับก็จะเป็นสองตัวล่างนะครับก็คือสิบล่างสิบสูตรนะครับเลขดับหน่วยล่างสิบสูตรเลขดับนะครับผมผมจะให้ดูในส่วนของอ่าสิบสูตรนะครับนะครับอันนี้เป็นเลขห้านะครับก็ขออนุญาตนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบอันนี้คือสิบสูตรนะสำหรับหน่วยก็หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบอันนี้คือสิบสูตรนะครับสูตรนะครับขอย้ำอีกครั้งนะครับผมเป็นสูตรเลขดับนะครับผมเป็นช่องดับเลขดับนะครับช่องนี้นะครับเราจะทำการหาเลขดับก่อนนะหาเลขดับแล้วก็ค่อยมาคัดเอาเลขเด่นออกมานะครับผมนะก็ถ้าแนวทางมันไม่ตรงกับท่านไหนก็ผ่านได้นะครับผมนะผ่านได้นะครับเพราะว่ามันเป็นสูตรเลขดับนะครับในส่วนของสูตรที่หนึ่งของหลักสิบล่างนะครับผมได้เลขห้านะนะครับผมอันนี้นะครับนี่นะครับได้เลขห้านะครับอันนี้ห้านะครับผมนะดูตามไปเลยนะครับสูตรที่สองได้เลขหนึ่งนะครับผมอันนี้ครับสูตรที่สองได้เลขหนึ่งนะครับนะสูตรที่สามได้เลขเก้านะครับผมเลขเก้านะนะครับผมแล้วก็สูตรที่สี่ได้เลขเก้านะครับผมนะสูตรที่ห้าได้เลขห้านะครับผมที่ห้านะได้เลขห้านะครับเป็นเลขดับนะสูตรที่หกนะครับได้เลขเจ็ดนะครับเจ็ดคือตัวนี้นะครับแล้วก็สูตรที่เจ็ดได้เลขเจ็ดนะครับสูตรที่เจ็ดได้เลขเจ็ดนะครับสูตรนี้นะครับสูตรที่เจ็ดได้เลขเจ็ดสูตรที่แปดได้เลขเจ็ดนะครับผมแปดได้เลขเจ็ดนะสูตรที่เก้าได้เลขเก้านะครับผมเก้าได้เลขเก้านะสูตรที่สิบนะครับผมสูตรที่สิบก็ได้เลขเก้านะครับผมนะอันนี้คือสิบ สิบล่างนะครับผมมาดูหน่วยล่างครับผมสูตรที่หนึ่งได้เลขเจ็ดนะครับผมนะแถวนี้นะครับผมสูตรที่หนึ่งได้เลขเจ็ดนะครับเจ็ดนะครับสูตรที่สองได้เลขเก้านะครับผมสูตรที่สองได้เลขเก้านะเก้านะครับผมสูตรที่สามได้เลขสี่นะครับที่สามได้เลขสี่คือตัวนี้นะนะครับเลขสี่นะครับคือตัวนี้สูตรที่สี่นะครับได้เลขเก้านะครับผมสูตรที่สี่ได้เลขเก้านะครับสูตรที่ห้าได้เลขศูนย์นะครับอันนี้นะครับห้าได้เลขศูนย์สูตรที่หกได้เลขสี่นะครับสูตรที่หกนะได้เลขสี่นะครับผมสูตรที่เจ็ดได้เลขห้านะครับ เจ็ด ได้เลขห้านะครับเป็นได้เลขดับนะครับสูตรที่แปดนะครับผมได้เลขหนึ่งนะครับผม แปดได้เลขหนึ่งและก็สูตรที่เก้าได้เลขแปดนะครับ ที่เก้าได้เลขแปดนะนะครับคือตัวนี้ครับ สูตรที่สิบได้เลขเก้านะครับผมสูตรที่สิบนะดับหน่วยล่างนะครับสูตรที่สิบได้เลขเก้านะครับอ่าโอเคครบนะครับก็จะมาแบ่งปันได้เรียบร้อยนะครับผมนะครับหลัก สิบล่างนะครับผม คัดออกมาแบบนี้นะครับผม ศูนย์นะครับศูนย์เด่นนะครับหนึ่งดับสองเด่น สามเด่นสี่เด่นห้าดับนะครับหกเด่น เจ็ดดับแปดเด่นเก้าดับนะครับเด่นนะครับหลักสิบล่างสอง ศูนย์ สาม สี่ หก แปดนะครับเดี๋ยวเราจะมาทำการตัดทีหลังนะมาดูหลัก หลักหน่วยล่างนะครับผมนะ มาดูนะครับผมศูนย์ดับหนึ่งดับสองเด่น สามเด่นสี่ดับห้าดับ หกเด่น นะครับเจ็ดดับ แปดดับเก้าดับนะครับเด่นหลักหน่วยล่างสอง สาม หกนะครับทีนี้ผมจะเอามาเปรียบเทียบในส่วนของเลขดับของ เอ่อ ล่างนะครับหลักสิบ ล่างดับอะไรนะครับหลักหน่วยล่างดับตัวไหนนะครับผมนะ ก็ได้แบบนี้นะครับได้แบบนี้นะ นะครับถ้าท่านไหนดูในส่วนของเอ่อ แนวทางย้อนหลังนะครับแนวทางย้อนหลังที่ผมลงไปนะครับก็จะรู้ว่าตัวเลขมันมาแบบนี้นะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับผม นะครับมาดูในส่วนของหลักสิบก่อนนะครับผมนะ เบื้องต้นนะครับผมดับล่างทุกหลักนะครับดับล่างทุกหลักหนึ่งกับหกนะหนึ่งกับหกนะครับผม เดี๋ยวจะให้ดูดับล่างทุกหลักนะครับดับล่างทุกหลัก สักครู่นะครับ ดับล่างทุกหลัก หนึ่งกับหก นะครับ อันนี้ครับผมหนึ่งกับหกนะครับผม หนึ่งกับหกนะดับล่างทุกหลักคือตัวนี้ครับผมนะ งวดที่ผ่านมาสามและเจ็ดนะครับสามและเจ็ดก่อนหน้านั้นก็เป็นสองและแปดนะครับก็ดับยาวนะครับดับยาว ในส่วนของเบื้องต้นได้ไปแล้วนะครับผมมาดูในส่วนของหลักสิบนะครับ หลักสิบล่างนะครับผมทำไมถึงได้ หนึ่ง สาม สี่ แปดนะครับ หนึ่ง สาม สี่ แปดผมจะเพิ่มเลขหกไปนะครับเพราะว่ามันดับ ล่างทุกหลักนะครับผมจะเพิ่มเลขหกก็จะเป็นหนึ่ง สาม สี่ หก แปดนะครับ หนึ่ง สาม สี่ หก แปดนะครับอันนี้ครบนะอันนี้คือ อันนี้คือหลักสิบล่างนะครับดูสถิตินะครับผมนะ สถิตินะ ตั้งแต่วันที่หนึ่ง มีนานะครับสถิติตั้งต้นของสูตรดับนี้มัน อ่าวันที่สิบหกมีนาหกสองนะครับผมนะ มาดูนะครับผมนี่ สำหรับที่ผมเอานะครับเพราะว่า หลุดแค่หนึ่งครั้งจากห้าสิบห้างวดหลุดแค่ครั้งเดียวนะครับ คือวันที่สิบหกกรกฎาคมนะครับตั้งแต่วันที่สิบหกมีนาหกสองรวมทั้งหมดห้าสิบห้างวดหลุดงวดประจำวันที่สิบหกกรกฎาคมแค่หนึ่งงวดเท่านั้นผมก็เลยต้องเอามาใช้ด้วยนะครับผมว่าน่าจะเดินดีนะครับโอเคนะครับสอง นะครับสอง ห้าหกแปดเก้านะครับผมจะเพิ่มเลขหนึ่งนะครับเพราะว่าดับ ล่างทุกหลักก็จะเป็นนะครับ หนึ่ง สอง ห้า หก แปด เก้านะครับผมหนึ่ง สอง ห้า หก แปด เก้านะครับโอเคนะครับได้ครบนะครับผมนะ ได้ครบเสร็จแล้วนะครับสำหรับในส่วนของ หลักสิบนะมาดูหลักสิบนะครับศูนย์ สอง อา สอง ศูนย์ สาม สี่ หก แปดนะครับ ศูนย์ สอง สาม สี่ หก แปดนะนะครับ แล้วก็สอง สาม หกนะครับสอง สาม หกทีนี้ เราจะตัดแบบนี้ครับผมเราจะตัดแบบนี้นะ เราจะเอาเลขดับหลักสิบนะครับมาตัดนะครับผม นะครับหนึ่งไม่มีสาม สามมีสามนะครับเราตัดนะครับเพราะว่าฝั่งนี้เป็นเลขดับนะเราตัดสามนะครับผมสี่มีไหมมีเราตัดสี่ หกมีไหมมีเราตัดหก แปดมีไหมมีเราตัดแปดนะครับฉะนั้นเหลือเด่นศูนย์และสองหลักสิบล่างนะครับศูนย์และสองนะครับนะมาดูในส่วนของหลักหน่วยล่างนะครับหนึ่ง สอง นะครับสองนะครับมีนะครับเราตัดนะครับเพราะว่าเป็นเลขดับเลขสองนะครับหกมีเราตัดเพราะว่าเป็นเลขดับนะครับ เหลือสามนะครับฉะนั้นก็เป็นศูนย์ สาม ศูนย์ สองนะครับอันนี้นะครับศูนย์ สาม ศูนย์ สองนะครับก็ อันนี้คือแนวทางเท่านั้นนะครับเป็น ตัวเลือกนะเบื้องต้นนะครับอาจจะเป็นตัวเลือกในระดับหนึ่งนะครับผมว่า นะถ้ามาดูในส่วนของสูตร ที่ สูตรตารางนะครับถ้ามาเอาไปเทียบนะครับสูตรตารางก็มีโอกาสนะครับคือตัวนี้นะครับให้เน้นไปที่สอง สามล่างนะครับสอง สามล่างนะ สอง สามล่างนะครับแต่เบื้องต้นนะครับ ผมยังลังเลกับเลขเจ็ดอยู่นะ นะครับเจ็ดนะครับเจ็ด นะ นะครับถ้าเจ็ดนะครับ แต่เมื่อมันได้ตัวนี้ก็ โอกาสน่าจะมีนะครับโอกาสน่าจะมีนะครับเพราะว่ามันมีอีกสูตรหนึ่งที่ผมนำเสนอไปนะครับ วิ่งบนล่างตัว ตัวเดิมนะครับก็คือหนึ่งและสองนะครับถ้าสองมาก็จะเป็นสอง สามถ้าเจ็ดมาก็จะเป็นเจ็ด สามนะครับสำหรับสูตรนี้ก็ได้เลขสอง สามนะครับถ้าชอบก็นำไปใช้นะครับถ้าไม่ชอบก็ผ่านได้นะครับหรือว่าถ้าท่านไม่ชอบในส่วนของสูตรดับเลยนะครับก็ให้ผ่านเลยนะครับนะสูตรดับเลยนะ ถ้าท่านไม่ชอบในส่วนของอแนวทางของช่องนะครับ ก็คือหมายถึงว่าเป็นสูตรดับนะครับ ก็ก็ผ่านนะครับ แต่ถ้าท่านชอบก็ดูเป็นแนวทางก็ได้นะครับนะดูเป็นแนวทางนะ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมให้เน้นไปที่ สอง สาม ล่างนะครับนะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเลขดับหวยเด็ดสำหรับวันนี้คลิปนี้สวัสดีครับ